คุณผู้ชมครับอาชีพเกษตรถือเป็นอาชีพของคนส่วนใหญ่ในประเทศ ปัญหาที่ตามมาของเกษตรกรเหล่านี้คือไม่มีเงินในการลงทุน ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินทั้งหนี้นอกระบบและหนี้ที่ถูกกฎหมาย วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรเหล่านี้ นั่นก็คือกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับ อย่างกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับมีบทบาทหน้าที่ในการเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรตรงนี้ยังไงบ้างครับ
กฎหมายเขาบัญญัติไว้เลยว่าเกษตรกร ที่รวมกันเป็นกลุ่มกองทุนจะต้องสนับสนุนเรียกว่าพัฒนาความพร้อมหรือว่าพัฒนาศักยภาพของกลุ่มให้มีความพร้อมเพื่อกระบวนการฟื้นฟูและเกษตรกร รายที่มีปัญหาหนี้ องค์กรรับรองมาขึ้นทะเบียนหนี้กองทุนก็จะดำเนินการแก้ปัญหาหนี้โดยเข้าไปชำระหนี้แทน กับหนี้ที่เป็นสถาบัน นิติบุคคลหรือเป็นสถาบันการเงินตามกฎหมายแล้วก็รวมทั้งดำเนินการฟื้นฟูรายที่ไม่ได้เป็นหนี้ ฟื้นฟูเป็น ตามแผนและโครงการตามที่กฎหมายกำหนดเกษตรกรที่กองทุนเข้าไป มีทั้งไปชำระหนี้แทนมีทั้งไปซื้อทรัพย์คืนคำว่าชำระหนี้แทนก็คือเป็นหนี้ที่ผิดนัดชำระตามเงื่อนไขแล้วก็กองทุนก็ซื้อทรัพย์ทรัพย์ตกเป็นของกองทุน มีรายที่เข้าไปซื้อทรัพย์เนี่ย ก็คือกรณีที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้วกองทุนไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้แล้วทำให้ทรัพย์ถูกขายไปยังบุคคลที่สามเนี่ยก็เรียกใช้คำว่าซื้อทรัพย์คืนตอนนี้ทั้งสามประมาณ สามหมื่น รายเนี่ยต้องชื่นชม เกษตรกรสมาชิกนะครับ แม้ กฎหมายบอกว่าเมื่อเข้าไปแก้หนี้แล้วเนี่ยต้องดำเนินการฟื้นฟูเพื่อให้เขามีรายได้แต่กองทุนยังไม่มีการฟื้นฟูอย่างเป็นระบบแทบไม่น่าเชื่อว่าเกินร้อยละเจ็ดสิบเกษตรกรสามารถที่จะขวนขวายหาเงินเนี่ย มาชำระหนี้ ที่กองทุนเข้าไปซื้อหนี้ให้เนี่ยได้อย่างต่อเนื่องเกินร้อยละเจ็ดสิบแต่อีกประมาณร้อยละสามสิบก็ก็ยังมีปัญหาก็แต่ก็เขาก็ยังติดต่อกับกองทุนโดยตลอดเพราะนั้นในภาพรวมก็คือการที่กองทุนเข้าไปแก้ปัญหาหนี้โดยเจรจากับเจ้าหนี้ให้ลดดอกให้งดคิดดอกเบี้ยลดต้นแล้วก็ ภายใต้วงเงินที่กองทุนชำระหนี้แทนก็โอนทรัพย์มาไว้เป็นของกองทุนเกษตรกร ตอนนี้ทรัพย์ตกเป็นของกองทุนแล้วนะก็ขอเรียนฝากเลยว่าทั้ง สามหมื่น กว่ารายเนี่ยกองทุน ไม่มีทางที่จะไปฟ้องเกษตรกร เหตุผลที่จะฟ้องไม่มีเพราะว่าทันทีที่กองทุนเข้าไปชำระหนี้แทนหรือซื้อหรือไปซื้อหนี้เนี่ยทรัพย์เนี่ยถูกโอนมาเป็นของของรัฐแล้วเกษตรกรทุกรายจะต้องทำสัญญาเช่าซื้อหรือจะซื้อคืนถ้าท่านไม่ทำสัญญาเช่าซื้อมันก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าเมื่อครบสัญญาครบสิบห้าปียี่สิบปีทรัพย์เหล่านี้มันตกเป็นของหลวงอยู่แล้วเนี่ยท่านจะต้องถ้าท่านไม่มาไถ่ถอนคืนก็กองทุนก็จะตามหาทายาทก็คือทายาทโดยธรรมเป็นใครหาทายาทโดยธรรมแล้วยังไม่มีก็จะไปที่กลุ่มหรือองค์กรของท่านนั่นแหละว่าให้มา ใช้สิทธิ์ในการซื้อคืนเสีย อย่าลืมว่าทรัพย์สินเนี่ยที่ดินเนี่ยยิ่งนานยิ่งเพิ่มมูลค่า จากที่กองทุนซื้อมา หนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาท สิบไร่ สิบปีผ่านไปวันนี้ สิบไร่ไร่ละหมื่นเนี่ยมันตกขึ้นไปราคาเพิ่มมูลค่ามูลค่าเป็นหลายล้านบาท เพราะฉะนั้นเรื่องการแก้ปัญหาทั้ง สามหมื่นกว่ารายเนี่ย เป็นการช่วยเหลือซึ่งให้เกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากได้
แล้วการฟื้นฟูมีแผนในการฟื้นฟูเกษตรกรยังไงบ้างครับ
ในเรื่องการฟื้นฟูเนี่ย ภายใต้แผนเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ว่าด้วยการฟื้นฟูมีอยู่ ห้า ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการพัฒนาความพร้อมหรือว่าพัฒนาศักยภาพของกลุ่ม อย่างเช่นกลุ่มที่อยู่กับเราเนี่ยจำนวน ห้าหมื่นสี่พัน กว่ากลุ่ม แล้วก็สมาชิกประมาณ ห้าล้านหกแสน กว่ารายเนี่ยก
ครับ
ลุ่มที่เสนอแผนโครงการมาเนี่ยก็จะมีกระบวนการคัดกรองหรือว่ากลั่นกรองแผนโครงการโดยผู้ที่ทำหน้าที่แทนคืออนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูระดับจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ซึ่งมีจังหวัดละ สิบเจ็ด ท่านเนี่ยก็จะคัดกรอง จากนั้นในอันนี้ก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อม ถ้าดูแล้วยังไม่มีความพร้อมก็จะอุดหนุนงบประมาณไปพัฒนาความพร้อมของกลุ่ม เรียกว่าพัฒนาศักยภาพของกลุ่ม อันที่สองกลุ่มที่มีความพร้อม หลังจากการพัฒนาแล้วหรือกลุ่มเขาพร้อมอยู่แล้วเนี่ยเขาเสนอแผนโครงการภายใต้สมาชิกเข้าร่วมโครงการ ก็จะสนับสนุนเรื่องการผลิตขั้นพื้นฐาน ถ้าเป็นพืชก็ทำโครงการปลูก ปลูกมะพร้าวปลูกสับปะรดปลูกอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นสัตว์ก็เป็นโครงการเลี้ยง อันที่สามก็คือเรื่องของยุทธศาสตร์ด้านของการรวบรวมผลผลิต ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากของเกษตรกรบ้านเราคือต่างคนต่างผลิต
ครับ
เพราะนั้นภายใต้ยุทธศาสตร์ของกองทุนก็คือจะอยู่คนละที่ก็แล้วแต่ถ้าเป็นพืชชนิดเดียวกันสัตว์รายการเดียวกันก็จะให้มีการรวบรวมผลผลิต แล้วในยุทธศาสตร์ที่สี่ก็คือเรื่องของการแปรรูป เรื่องนี้ใหญ่ ชาวบ้านมักจะพูดตลอดว่าชาวนาปลูกข้าวขายข้าวเปลือก แต่ทิศทางต่อไปเนี้ยจุดเน้นก็คือการแปรรูปก็คือรวบรวมผลผลิตแล้วเนี่ยก็จะให้มีการขายการแปรรูปเพื่อขายผลผลิต จากแทนที่จะขายวัตถุดิบแต่จะเป็นขายผลผลิตอันเกิดจากการกระบวนการผลิตที่เขาทำมาอย่างเช่นปลูกข้าวขายข้าวสาร
ครับ
ขายรำข้าวขายแกลบและสุดท้ายที่เป็นยุทธศาสตร์หลักก็คือเรื่องของ การตลาด ซึ่งตัวนี้กองทุนก็ยอมรับว่ายังไปไม่ถึงยังเป็นตลาดภายในก็คือแลกเปลี่ยนกันระหว่างองค์กรกับองค์กรแลกเปลี่ยนสินค้ากันระหว่างภูมิภาคต่อภูมิภาค นี่คือเรื่องของกระบวนการฟื้นฟูภายใต้ห้ายุทธศาสตร์ และที่สำคัญก็คือ มีองค์กรหรือว่ามีกลุ่มเป็นผู้ กู้ยืมเป็นผู้ขอรับการสนับสนุนเพื่อให้สมาชิกในแต่ละกลุ่มได้ผลประโยชน์จากกระบวนการฟื้นฟู
ครับ ความสำเร็จของกองทุนฟื้นฟูนะครับในการเข้าช่วยเหลือเกษตรกรตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อถ้าพูดในข้อเท็จจริงนะฮะค่อนข้างน้อย อันนี้ผมผมเรียนโดยค่อนข้างน้อย เอาเรื่องแรกเรื่องหนี้ก่อน เรื่องหนี้เนี่ยหนี้สินของเกษตรกร ถ้าพูดถึงหนี้ที่กองทุนสามารถที่เข้าไปชำระหนี้ได้ตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายเนี่ย เกือบหมดแล้ว สามหมื่น แล้วก็ประมาณ สี่แสน เพราะว่าหนี้เหล่านั้นเนี่ยจะเป็นหนี้ซึ่งอยู่ไม่เข้าตามหลักเกณฑ์ที่ที่กำหนด ตัวแรกก็คือเป็นหนี้อย่างเช่นหนี้ที่กู้ยืมเพื่อการเกษตร แล้วมีวัตถุประสงค์เพื่อการเกษตร แต่เกษตรกร บางส่วนเนี่ยก็เอาหนี้ซึ่งเป็นหนี้ของเกษตรกรแต่เป็นหนี้จากการกู้ยืมธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ รวมถึงกู้ของธกสและสหกรณ์ที่วัตถุประสงค์ไม่ใช่เพื่อการเกษตร เหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาทั้งสิ้น แล้วเรื่องที่สองเรื่องใหญ่เนี่ยที่ผมว่าไม่สำเร็จก็คือเรื่องของหนี้ที่มาขึ้นเนี่ยเกินร้อยละเจ็ดสิบ มีหนี้ซึ่งมีบุคคลค้ำประกันอยู่ด้วย กรณีหนี้บุคคลค้ำประกันเนี่ยกฎหมายโดยกฤษฎีกาวินิจฉัยว่าไม่สามารถจะเข้าไปแก้หนี้ได้ ก็เรื่องนี้ก็เข้าสู่กระบวนการการปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ส่วนที่สองเรื่องฟื้นฟู อันนี้ชัดเจนเลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาเนี่ยภายใต้การ ใช้คำว่าปฏิรูปกองทุนคือโดยคำสั่งม สี่สิบสี่ เนี่ยให้ยุบกรรมการบริหารกองทุนกรรมการบริหารกรรมการจัดการหนี้แล้วก็มีผลถึงอนุกรรมการจังหวัด ใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ซึ่งมีหน้าที่ในเรื่องของการพิจารณาแผนโครงการกลั่นกรองโครงการนี้หยุดไปหมดเลย จนกระทั่งล่าสุดเพิ่งมีการแต่งตั้งอนุกรรมการ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมาทำหน้าที่ในการกลั่นกรองแผนโครงการว่าด้วยการฟื้นฟู ซึ่งมีการสัมมนาสร้างความเข้าใจกับอนุกรรมการชุดใหม่เนี่ยเสร็จไปแล้วสามภูมิภาคคือภาคเหนืออ่าภาคใต้อีสานภาคกลางเหลือภาคเหนือ ซึ่งจะดำเนินการในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ดังนั้น การฟื้นฟูจึงทำได้น้อยมาก แต่จะเริ่มดำเนินการอย่างเป็นระบบภายใต้กันยาเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างเนี่ยก็มีข้อจำกัด กองทุนเข้าไปสนับสนุนตัวเลขกลมๆก็ยังไม่ถึงหมื่นองค์กร ก็จะเดินหน้าต่อไปได้ ภายใต้ข้อจำกัด ตอนนี้เรามีความพร้อมเพื่อการเดินหน้าต่อ
จากการเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรหลายรายนะครับ ปัญหาที่พบส่วนใหญ่เลยจะเป็นปัญหายังไง
มีปัญหาบ้างบางส่วนก็คือเมื่อกองทุนเข้าไป ชำระหนี้แทนหรือไปซื้อทรัพย์กรณีทรัพย์ที่ถูกซื้อขายไปยังบุคคลที่สามหรือภาษาที่บอกทรัพย์ เอ็น พี เอ นี่นะฮะ
ครับ
ทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะโอนมาเป็นของกองทุนหลังโฉนดเป็นของกองทุนเกษตรกรก็จะผ่อนชำระตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี ภายใต้การผ่อนชำระเนี่ยเรายอมรับว่ากระบวนการฟื้นฟูยังไม่เกิด ก็จะมีบ้างบางราย ซึ่งไม่สามารถที่จะผ่อนชำระได้ภายใต้ความไม่แน่นอนอาชีพเกษตร
ครับ
ก็จะเชื่อมโยงเช่นเดียวกัน ปัญหาก็คือเรื่องความไม่แน่นอนในในรายได้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการฟื้นฟู ซึ่งการฟื้นฟูก็เช่นเดียวกันว่าโครงการผลิตขั้นพื้นฐาน โดยส่วนใหญ่จะเป็นโครงการผลิตขั้นพื้นฐานก็คือการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็จะมีองค์กรซึ่งอย่างเช่นมีกลุ่มซึ่งไปทำเรื่องของการปลูกข้าว หรือว่าการไปทำผักสวนครัว การไปทำพืชเฉพาะทางเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของได้รับผลกระทบจากภัยแล้งและวิกฤตบ้าง ก็ ทำให้การส่งคืนเงินที่กู้ยืมเนี่ยไม่ตรงตาม ระยะเวลาตามสัญญา ก็เช่นเดียวกันกับภาคอื่นๆ อย่างเช่นวิกฤตโควิดอย่างเงี้ยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆมีหลายหลายกลุ่มหลายองค์กรแล้วก็เกษตรกรหลายรายซึ่งครบวาระซึ่งต้องชำระหนี้
ครับ
ก็เป็นปัญหา แต่ถ้าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยภายใต้การแก้ปัญหาหนี้ โดยอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนแล้วก็การเจรจาลดหนี้เนี่ยแต่สิ่งที่เป็นปัญหาหลักสำคัญก็คือในเรื่องของภัยธรรมชาติ อันนี้ก็ก็เป็นภาพรวมครับ ไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ท่านเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรยังบอกอีกครับว่า
ผู้ค้ำประกันสองคน จะต้องมีภาคี ที่
หากเกษตรกรอยากได้รับโอกาสในการสนับสนุนทางการเงินเพื่อนำไปแก้ปัญหาหนี้เกษตรกร
รายใดตั้งแต่วันนี้ต่อไป ถ้าจะให้กอง
สามารถยื่นคำขอขึ้นทะเบียนหนี้เกษตรกร ได้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ซึ่งการขึ้นทะเบียนหนี้เกษตรกร เป็นการได้รับสิทธิ์เบื้องต้นตามกฎหมาย แต่การจะได้รับการจัดการหนี้ต้องเป็นไปตามเงื่อนไข หลักเกณฑ์การจัดการหนี้ที่คณะกรรมการจัดการหนี้ได้กำหนดเอาไว้ หากมีข้อสงสัยประการใด สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร และสำนักงานกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดทั่วประเทศในวันและเวลาราชการครับ